ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาพบกันเช่นเคยนะครับ สำหรับ ใครที่ชอบคำนวณตัวเลข ชอบเสี่ยงหวยรัฐบาล คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ และฟันธงตัวเลข 3 ตัวและ 2 ตัวล่างรัฐบาลงวด วันที่ 1 ธันวาคม งวดที่จะถึงนี้นั่นเอง นะครับ เราจะมาทำเลข 3 ตัวก่อน เรามาดูว่า 3 ตัวคิด วิเคราะห์กันยังไง เลขในแต่ละงวด มีตัวเลข 3 ชุดแบบนี้ วันที่ 16 เดือน 9 เลขที่ออกคือ 662 นั่นเอง วันที่ 1 เดือน 10 เลขที่ออก 665 16 เดือน 10 เลขที่ออก 6 2 3 ตัว 962 นั่นเอง 044 และงวดที่ผ่านมาสูตรนี้เวลาคิดออกมาแล้วจะมีเลข 221 อยู่ชุดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดการคำนวณกัน นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ ตัวเลขที่จะทำให้ดูมีที่ไปที่มาทุกตัว มีปากกากระดาษ ลองฝึกคิด และฝึกคำนวณไปพร้อมๆกัน สูตรของเราคิดง่าย คิดง่ายทำง่ายใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน เดี๋ยวจะย้อนให้ดูสัก2 งวด ให้ทุกคนได้บวกเลขเป็นรู้ตำแหน่งการคำนวณนั่นเอง ผมจะทำจากวันที่ 16 ตุลาคม 2567 งวดนั้นกองสลากตัก 3 ตัวมา 962 เราจะคำนวณงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน วิธีการคำนวณไม่ยาก หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ตัวเลขที่คำนวณมีรางวัลที่ 1 2 ตัวล่าง เลขหน้าครั้งที่ 1 กะที่ 2 ห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกัน ไปดูหลักร้อยก่อน วงไปที่หลักแสน วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่ 1 และ ดูเลขท้ายครั้งที่ 2 หลักหน่วยตรงนี้ ทุกงวด หลักร้อยเราใช้ 3 จุดนี้รวมแต้มกัน หลักสิบวงไปที่หลักสิบ 2 ตัวล่าง หลักหน่วยเลขหน้า ครั้งที่ 1 และหลักร้อยครั้งที่ 2 มีอีกจุดหนึ่งก็คือเลขท้ายครั้งที่ 2 หลักสิบตรงนี้ หลัก10เราใช้4จุด ฟันธงตัวเลข หลักหน่วยวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่1หลักร้อย หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้า บวกเลขเป็นทำได้ทุกคน ไปดูที่หลักร้อยก่อน 4 เลข4เลข2และเลข3รวมแต้มกัน4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9เป็น0เป็น1เป็น2และเป็น3แบบนี้ นี่คือเลขที่เราเลือกไปเสี่ยงโชคในงวดถัดไป หลัก10มี0มี8มี5และมี9รวมแต้มกันรวมแต้มให้ถูกนะครับ0บวก8ได้8 8บวก5 13 3บวก9 12 12ก็คือ2นั่นเอง เราก็นำเลข2มาตั้ง2 4และก็6ตรงนี้ให้เพิ่มครั้งละ2แต้ม นี่คือเลขที่เราฟันธงหลัก10เอาไว้มี2มี4และก็มี6นั่นเอง ต่อไปไปดูหลักหน่วยบ้าง8 5และ1รวมแต้มกันจะได้เท่ากับ14นั่นเอง4เป็น5เป็น6เป็น7และก็เป็น8เลข5ตัวนี้จะเป็นเลขที่เรานำไปเสี่ยง สลากในงวดถัดไปนั่นเอง ทีนี้ถ้าเรานำเลขทั้งหมดมาจับคู่ มันจะหลายตัว วิธีการตัดตัวเลข หลักร้อย5ตัวนี้ เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียว หลักหน่วยเช่นกันเลือกแค่ตัวเดียว ดูดีๆนะครับวิธีการตัดนะครับ ผมจะวงเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับวงหลักหมื่น และหลักสิบ รางวัลที่1ฟังหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักสิบ ครั้งที่1เลขหน้าหลักร้อยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง อันนี้จะเป็นตัวตัดนะครับ8 6 8และก็6ตรงนี้4 9แบบนี้ แต่จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับฝั่งนี้เป็นเลข1ส่วนฝั่งนี้ เป็นเลข1เหมือนกัน เรารวมแต้มกัน8 6 14 4บวก1ได้5 5คู่กับ0ฝั่งนี้ก็เช่นกัน4บวก9 13 3บวก1ได้4 4คู่กับ9เป็นคู่มิตรกันหรือให้ทุกคนเพิ่มไป5แต้มก็ได้ แบบนี้ วิธีการฟันธงตัวเลข ให้เรานำตัวที่แถวบนกับแถวล่างนะครับ จะมีตัวหนึ่งที่ซ้ำกัน ฟันธงหลักร้อย จะมีตัวหนึ่งที่ซ้ำกัน ฟันธงที่หลักหน่วยนั่นเอง เอา 4 มาวาง เอา 0 มาวาง เลข 3 ชุดนี้เรานำไปเสี่ยงหวยรัฐบาลในงวดถัดไปนั่นเอง คิดจาก16 ตุลาออก 1 พฤศจิกาออกไปที่ 044 เห็นไหมครับ 0 เราฟันธงถูก 4 ก็ถูก 4 ก็ถูก นี่คือตัวที่ถูก 044 นั่นเอง งวดถัดไปเราจะคำนวณอีก ทำเหมือนเดิม เราไปจดข้อมูลที่ออกมาให้ถูกต้อง หลักร้อยวงไปที่เดิมก็คือหลักแสน มีปากกานะครับ วงเอาไว้เลยนะครับ บวกเองทำเองได้ทุกงวด หลักหน่วยและหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง แต่ถ้าจำไม่ได้ ใครอยากได้วิธีคิด เดี๋ยวส่งให้นะครับ หลัก10วงไปที่หลัก10 2ตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่1หลักร้อยครั้งที่2เลขหน้า และอีกตัวหนึ่งหลัก10ครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง ในตำแหน่งหลักหน่วยวงไปที่หลักหมื่น หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้า เราก็นำตัวเลขทั้งหมดมารวมแต้มกันง่ายๆ 5 4 1 5 4 1 ถ้ารวมแต้มกันจะได้เท่ากับ 10 ก็คือ 0 นั่นเอง 1 2 3 และก็ 4 เลขมี 5 ตัว หลัก 10 3 4 2 3 3 4 2 และก็ 3 รวมแต้มกันจะได้เท่ากับ 7 8 9 10 11 12 นั่นเอง 12 เราดึงเฉพาะตัวท้ายมาคือเลข 2 นะครับ 2 เพิ่มเป็น 4 4 เพิ่มเป็น 6 ตรงนี้เพิ่มครั้งละ 2 แต้มนั่นเอง ฟันธงไปที่หลัก 10 หลักหน่วย 3 2 5 บวกกันจะได้เท่ากับเลข 0 1 2 3 และก็ 4 แบบนี้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะฟันธงตัวเลข เพราะเราไม่จำเป็นต้องเลือก ทั้ง5ตัวหลักร้อยและหลักหน่วย ตัวตัดใช้ตำแหน่งเดิมเป็นปากกาสีน้ำเงินคือหลักหมื่นกับหลักสิบ ส่วนหลักหน่วย หลักสิบครั้งที่1กับหลักร้อยครั้งที่1เลขหน้ากับเลขท้ายนั่นเอง3กับ4 7กับ0แบบนี้ แต่จะมีอีกตัวหนึ่ง ที่มาบวกเพิ่มตัวนี้สำคัญมากบวกกันได้10คือ0ตัวนี้สำคัญมากบวกกันได้9นะครับ แบบนี้บวกกันได้7 7คู่กับเลข2ก็คือบวก5เป็นคู่มิตรกัน7บวก0บวก9 16 6คู่กับเลข1เป็นคู่มิตรกันหรือบวก5นั่นเอง เรามาฟันธงเลข เราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาจะมีแค่ตัวเดียวแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักร้อย จะมีตัวเดียวแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง หลักหน่วยเราก็วางข้างหลัง หลักร้อยเราก็วางข้างหน้า แบบนี้ เลขมี3ชุดทุกงวดนำไปเสี่ยงหวยรัฐบาล ลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง1พฤศจิกาออกวันที่16งวดที่เพิ่งออกไป221ช่วงนี้เลขออกเบิ้ลบ่อย นะครับ2เราตัดถูกต้อง1เราตัดถูกต้อง หลัก10มีเลข2ตัว1ก็จะมีชุดหนึ่ง ที่ออกตรงกับ สลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นี่คือวิธีการคำนวณง่ายๆ เรานำตัวเลขที่ออกมาแล้ว แล้วนำตัวที่ผมได้วงเอาไว้รวมแต้มกันแค่นั้นเอง นะครับ แต่จะมีตัวหนึ่งที่เราจะต้องรู้เพิ่มเติมมีอีกตัวหนึ่งที่จะมาบวกตรงนี้ และตรงนี้ ใครสนใจอยากได้สูตรไปคิดเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงหวยรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาล เราส่งให้ นะครับ ทางผมจะส่งให้นะครับ เพราะ จะมีตัวนี้เพิ่มไปด้วยว่าตัวไหนมาวาง ตัวไหนมาวางตรงนี้ เราจะตัดตัวเลขแค่ตัวเดียวไปวางหลักร้อย ตัวเดียวไปวางหลักหน่วยนั่นเอง เราส่งให้เฉพาะใครที่ ชอบเสี่ยงหวยรัฐบาลหรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สูตรนี้คิดง่ายทำง่าย 0658829300 นี่คือช่องทางการติดต่อรับสูตรนั่นเอง ใครที่สนใจแนวคิดแบบนี้ ทักไลน์มาเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID ไลน์ หรือจะโทรมาก็ได้เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์โทรด้วย เลขงวดละ 3 ชุดเท่านั้น สนใจก็ติดต่อเข้ามา ทีนี้เราจะมาคิด งวดหน้าให้ก่อนออก นะครับ ก่อนออกก็คือคิดจากวันที่ 16 พฤศจิกายนนั่นเอง งวดที่เพิ่งออกไป เลขก็จะไปออก 1 ธันวาคืองวดหน้า วงไปที่เดิม หลักแสน หลักหน่วย และหลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขท้าย หลัก 10 วงไปที่เดิมหลัก 12 ตัวล่าง หลักหน่วย หลักร้อยครั้งที่ 1 ที่ 2 เลขหน้า และหลัก 10 ครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง จำแค่ตำแหน่งที่ผมวงเอาไว้แล้วไปบวกกันเลขก็ออกตามนั้นเลย หลักหมื่น หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขหน้า 117 117 บวกกันก็จะได้เท่ากับเลข 9 0 1 2 และก็ 3 ยังไม่ต้องเชื่อกัน มีปากกากระดาษจดเอาไว้เลยนี่คือหลักร้อยวันที่ 1 ธันวาคม 3 6 9 4 6 9 และก็ 4 3 6 ได้ 9 9 บวก 9 18 ก็คือ 8 8 บวก 4 เป็น 12 เราก็นำเลข 2 มาตั้ง 2 เป็น 4 4 เป็น 6 บวกครั้งละ 2 แต้ม มีปากกากระดาษก็จดเอาไว้ หรือ ถ้าจะไปเสี่ยงหวยรัฐบาล เลือก 2 4 6 หลัก 10 นั่นเอง 8 9 3 บวกกันก็จะได้เท่ากับเลข 20 ก็คือ 0 นั่นเอง 0 1 2 3 และก็ 4 จดเอาไว้ดูได้ นี่คือหลักหน่วย นี่คือหลักร้อย นี่คือหลัก 10 ที่เราฟันธงให้ ทีนี้ตัวตัดหลักร้อยเราวงไปที่ 8 กับ 2 ตรงนี้ จุดนี้ หลักหน่วย หลัก 10 ครั้งที่ 1 หลักร้อยครั้งที่ 1 เลขท้ายนั่นเอง 8 กับ 2 3 กับ 9 แต่จะมีอีกตัวหนึ่ง นำมาวาง แล้วก็รวมแต้มกันได้เท่าไหร่เพิ่มไป 5 แต้ม มีอีกตัวหนึ่งมาวางได้เท่าไหร่ เพิ่มไป 5 แต้มก็จะมีชุด จะมีเลขแค่ตัวเดียวภายใน 5 ตัวนี้ ภายใน 5 ตัวนี้ ที่ซ้ำกันกับ 2 ตัวนี้แต่เราต้องรู้จุดนี้ มาวางข้างหน้า มีตัวเดียวที่ซ้ำกันตรงนี้ มาวางข้างหลัง จะได้เลข3ชุดนั่นเอง นะครับ ส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงหวยรัฐบาลนะครับชอบแนวคิด การคำนวณแบบนี้ นี่คือความจริงที่เราพิสูจน์เองได้นั่นเอง 0658829300 นี่คือช่องทางการติดต่อ ถ้าอยากได้สูตรไปคิดเอง ทักมาทางไลน์ได้เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line และเป็นเบอร์โทรด้วย นี่คือสูตร3ตัวท้ายรางวัลที่1นั่นเอง มาลุ้นกันนะครับหลักร้อยตัวไหนจะออก หลัก10ตัวไหนจะออกหลักหน่วยตัวไหนจะออก นี่คือสูตร3ตัวทีนี้ไปดูสูตร2ตัวบ้าง สูตร2ตัวก็คิดไม่ยาก ใครบวกเลขเป็นก็ทำได้ทุกคน เราไปดูจุดดูตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการคำนวณ เราทำให้ดูจาก16ตุลาเหมือนกัน ที่ออก00ตำแหน่งหลัก10ให้ทุกคนวงไปที่ หลักพัน หลัก10หลักหน่วยรางวัลที่1และหลัก10 2ตัวล่าง รัฐบาลนั่นเอง ส่วนหลักหน่วยให้วงไปที่ หลัก10รางวัลที่1หลักร้อยครั้งที่1และหลัก10ครั้งที่2เลขหน้า2620บวกกัน2บวก6ได้8 8บวก2ได้10 10ก็คือ0เอาเฉพาะตัวท้ายมาตั้ง แล้วเพิ่มครั้งละ3แต้ม แบบนี้ เพิ่มครั้งละ3แต้ม ฟันธงไปที่หลัก10หลักหน่วย6 6 6 6 6แล้วก็6 3ตัวนี้บวกกันจะได้เท่ากับ18ก็คือ8 9 0 1แล้วก็2มี5ตัว ทีนี้5ตัวนี้เราจะเลือกแค่ตัวเดียวมาวางข้างหลังตรงนี้ ดูที่ปากกาสีน้ำเงินนะครับ2กับ9คือหลักพันกับหลักร้อยนั่นเอง2 9แต่ก็จะมีตัวอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวเลือกเป็นตัวทีเด็ด ก็คือเลข6นะครับ2บวก9 11คือ1 1บวก6ได้7คู่ของ7จะเป็นเลข2นั่นเองหรือว่าบวก5วิธีการเลือกเหมือนเดิมตัวไหนที่ซ้ำกันจะเป็นตัวที่เด่นที่สุด นำเลข2ไปวางข้างหลังนั่นเอง3ชุดเหมือนกัน16ตุลาออก1พฤศจิกาออก32เห็นไหมครับ แบบนี้เราตัดถูกต้องหมด นำสลากที่เราเลือกไปขึ้นเงินได้ ทำเหมือนเดิมงวดถัดไปไปจดข้อมูลที่ออกมา หลัก10ก็วงไปที่เดิม หลักพัน หลัก10หลักหน่วยรางวัลที่1หลัก10 2ตัวล่างจำง่ายๆ4จุดนี้คำนวณหลัก10หลักหน่วยวงไปที่หลัก10รางวัลที่1หลักร้อย หลัก10ครั้งที่1ที่2เลข หน้านั่นเอง6 4 4 3 4 4 และก็3ทั้งหมดนี้รวมแต้มกันจะได้เท่ากับ17 17ก็คือ7เพิ่ม3ได้10คือ0เพิ่ม3ได้3นั่นเอง เพิ่มครั้งละ3แต้ม4 1 2บวกกันจะได้เท่ากับเลข7 7เป็น8เป็น9เป็น0เป็น1นั่นเอง ถ้าเอาทั้งหมดนี้5ตัวมาจับ3ตัวนี้จะได้15คู่ นะครับใครที่มีทุนก็สามารถไปเสี่ยงหวยรัฐบาลได้ แต่ใครทุนน้อย เราจะเลือกแค่ตัวเดียวเราก็วงไปที่ หลักพันกับหลักร้อยที่เดิม6กับ0แต่จะมีอีกตัวหนึ่ง งวดนี้จะเป็น2มันจะต้องมี3ตัวเหมือนกันนะครับที่จะต้องบวกกันตัวนี้สูตรที่ส่งไปจะมีบอกนะครับว่าเอาตัวไหนมาบวกเพิ่ม จะได้8 8คู่ของ8คือเลข3หรือบวก5นั่นเอง เราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาเป็นตัวเด่นจะมีแค่ตัวเดียว นำมาวางข้างหลัง ไปเสี่ยงหวยรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาล1พฤศจิกายนออกวันที่16 38เห็นไหมครับฟันธง8หลักหน่วยตัวที่ถูกก็คือตัวนี้ นี่คือตัวที่ถูกนั่นเอง คงจะพอคิดได้ทำได้นะครับจำแค่ตำแหน่งที่ผมวงเอาไว้ ที่ผมได้วงเอาไว้มารวมแต้มกันแค่นั้นเองและก็ยืดตามที่ผมแนะนำแต่ฝั่งนี้5ตัวนี้เราจะฟันธงตัวเดียวได้เราต้องมีตัวนี้เพิ่มมา ใครที่ได้สูตรไปจะมีบอกว่าตัวไหนมาเพิ่ม นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้สูตรตัวนี้จะส่งไปให้ 0658829300 ช่องทางการติดต่อมาสอบถามรายละเอียด เป็นเบอร์ ID Line และเป็นเบอร์โทรด้วยนั่นเอง นะครับ เรามาดูงวดหน้าดีกว่า เดี๋ยวจะทำวันที่1ธันวาให้คำนวณจาก16พฤศจิกาที่ออกไปแล้ว วงเลข7เลข2เลข1และเลข3วงไปที่หลัก10หลักร้อยครั้งที่1หลัก10ครั้งที่2เลขหน้า7 2 1 3 2 1 และก็ 3 ทั้งหมดนี้รวมแต้มกัน 7 2 ได้ 9 10 13 นั่นเอง 13 เราก็เลือกแค่ตัวท้ายคือเลข 3 ออกมา เพิ่มเป็น 6 เป็น 9 ก็คือเพิ่มครั้งละ 3 แต้มนั่นเองนะครับคงจะพอเข้าใจนะครับ 202 บวกกันก็จะได้เท่ากับ 4 5 6 7 และก็ 8 นั่นเอง ถ้านำมาวางจับคู่กัน 15 คู่ แต่จะเลือกแค่ตัวเดียว หลักพันหลักร้อยคือ 7 และก็ 2 และมีอีกตัวหนึ่งมาวางตรงนี้ สูตรที่ส่งไปจะมีคำเฉลยบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไป 5 แต้ม ก็จะมีตัวหนึ่งภายใน 5 ตัวนี้ที่จะซ้ำกันนำมาวางข้างหลังได้เลย สูตรใครสนใจแนวคิดแบบนี้ เพื่อที่จะไปนั่งคิดเองบวกด้วยตนเองได้เรายินดีให้คำแนะนำทุกท่านที่ติดต่อเข้ามา ตามเบอร์นี้ 0658829300 นั่นเองเป็นเบอร์ ID Line นะครับนี่คือสูตร 2 ตัวล่างรัฐบาลเรามาลุ้นกันว่าหลัก 10 3 6 9 ตัวไหนจะออก 4 5 6 7 8 ตัวไหนจะออกหลักหน่วย ถ้าจะเลือกตัวเดียวต้องรู้จุดนี้นะครับนี่คือสูตร 2 ตัวล่าง และนี่คือสูตร 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 หลัก 10 2 4 6 หลักร้อยหลักหน่วยเราจะเลือกตัวไหนเราต้องรู้จุดนี้ สูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกทุกจุดนะครับนี่เป็นแนวทางการคำนวณตัวเลขล่วงหน้าจากสถิติที่ผ่านมานั่นเอง แต่เราไม่ได้รู้นะครับว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก สูตรมีความแม่นยำนำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้พิจารณานะครับไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนให้ทุกคนไปเล่นนะครับถ้าชอบเสี่ยงหวยรัฐบาลสลากกินแบ่งรัฐบาลเราสามารถนำไปพิจารณาได้แต่ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนั่นเองเรามาลุ้นกันนะครับวันที่ 1 ธันวาคมนะครับสูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้คิดง่ายทำง่ายนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคมีลาภคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและสำคัญที่สุดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ